สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hard Work Make Miracle Sale ในการปรับปรุงนะครับ แผ่นงาน Spreadsheet ให้เกิด Art of Spreadsheet บน Google Sheet นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเมื่อวันที่ 28 นะครับ ก็จากที่เคยบรรยายไว้ในวิดีโอก่อนๆนะครับว่า แผนงานของเรานะครับ เป็นแผนงานของการทำงานเรื่องของงบประมาณโครงการนะครับ ซึ่งเก็บไว้ใน U-list นะครับ ก็จะเห็นว่า Objective ของเราหรือวัตถุประสงค์ของเรานะครับ นะเก็บไว้ในแถบสีน้ำเงินแต่ละแถบนะครับ โดยเก็บไว้ที่ type ตัวนี้นะครับนะแล้วแต่ว่าจะมีกี่ข้อนะครับ เดี๋ยวจะลองเพิ่มข้อ 19 ให้ดูนะครับ ข้อ 19 เป็นการทดสอบการทำงานนะครับ เพิ่มเข้าไปเป็นข้อความนะครับ ปรากฏว่าที่ U-list ก็ยังมีอยู่ที่ 18 หมวดนะครับ เพราะยังไม่ได้เพิ่มนะครับ หมวดที่ 19 จะเพิ่มยังไงครับ ภายใต้รายการที่ 5 เนี่ยนะครับ เราสามารถเพิ่ม 5 บรรทัดหลังจากนี้ นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ จะเพิ่ม 5 บรรทัดให้เห็นไหมครับ ตอนนี้มันยังเป็นของอะไรครับ อยู่ภายใต้โครงการที่ ทดสอบการทำงานอยู่นะครับ เราก็เพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ ก่อนหน้า นะครับปุ๊บ ข้อที่ 19 มานะครับ เราแค่สำเนาบรรทัดนี้ครับ สำเนาบรรทัดที่ 109 มาไว้ที่สำเนาที่ 114นะเห็นไหมครับ ได้แล้วเรียบร้อยครับ นะ ก็อย่างที่บอกครับ ลูกศรขึ้นหมายความว่า อะไรครับ เคลียร์ แทรกบรรทัดก่อนหน้าหนึ่งบรรทัด ลูกศรลงหมายความว่าแทรกบรรทัดหลังจากนั้นหนึ่งบรรทัดนะครับ นะ 5x ของข้อ 1 หมายความว่า แทรกโครงการเข้าไป 5 บรรทัดนะครับ ก่อนหน้าบรรทัดปัจจุบันครับ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเคยเป็นโปรเจกต์ที่ เท่าไหร่ครับ 20 ถ้ามีการแทรกเข้าไปนะครับ 5 บรรทัดก่อนหน้า ก็จะขยับโปรเจกต์นะครับเป็น 21 แล้วก็โปรเจกต์นี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ 20 2 โปรเจกต์นี้ไปตอบวัตถุประสงค์ข้อ 19 นะครับ จะเรื่องของ Zero Waste หรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เราเซตไปในไทย นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ อย่างที่เคยแนะนำไปว่ามันสามารถติ๊กได้ว่าแต่ละโครงการนั้นตอบโจทย์มิติของสังคม นะครับ เศรษฐกิจ หรือว่าตอบโจทย์การศึกษาและก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ก็จะเซตลงไปครับว่ามี อะไรครับ เป้าประสงค์ตรงนี้สามารถสำเนาจากข้างบนนี้มาได้นะครับ สำเนามาได้นะ ตรงนี้สำเนาได้หมดนะครับ เป้าประสงค์อะไรนะครับ แล้วก็เลือกเป้าประสงค์ครับ ประเภทงบประมาณก็เลือกมาครับ นะงบประมาณ 1 เป็นงบประมาณแผ่นดิน งบประมาณ 2 เป็นงบประมาณอะไรก็ ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ตัวเลขที่เปลี่ยนไป งบประมาณ 3นะครับเป็นงบยุทธศาสตร์นะ แล้วก็เหลือเงินแต่ละไตรมาสเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Array Formula นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะวิ่งให้เอง เวลาที่มีการใส่เงินที่ Key in จะเห็นว่าที่ Key in นั้นเนี่ยเราสามารถใส่เงินเข้าไปที่โครงการ 20 4 150,000นะครับ ใช้ไปไตรมาสที่ 1 นะครับ 12,500 ไตรมาสที่ 2 อีก 3,500 นะครับ ก็จะเหลืออยู่ 29,000 นะครับ ใช้ไปอีก 23,000 แล้วก็เหลืออีก 6,000 ครับ ไปดูที่ U-list ก็จะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ มาแล้วนะครับ โครงการหมายเลข 20 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำเนาหน่วยงาน นะครับสำเนาช่วงเวลา สำเนาชุดนี้ลงมา เอามาใส่ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับอย่างที่เคยแนะนำไปว่า พอใส่หน่วยงานภายในเข้าไปนะครับ ว่าคือวทน ก็จะมีแปลว่าโครงการที่ 21 เนี้ยรันโดยคณะวทนนะครับ ร่วมกับกระทรวง วิทย์ นะก็จะเป็น1กับ3หน่วยงานภายในทำกับหน่วยงานระดับชาติร่วมกัน วันที่เริ่มโครงการเป็นวันที่ 4 เมษายนนะครับ วันที่สิ้นสุดโครงการเป็นวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ นะก็จะเห็นว่าใน Key In นั้นเนี่ยนะครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยอดเงินเรายังไม่ได้ใส่ก็เลยยังไม่มียอดเงินครับก็ใส่เช่นเดียวกัน นะครับ ใน Summary จะเป็นตัวออกรายงานนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ารายงานนั้นเนี่ยมีครบทุก องค์ประกอบนะครับ อันนี้เนื่องจากข้อความเป็นข้อความเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วมันจะไม่เป็นคนละข้อความก็จะหาคำที่เป็นข้อ 19 เจอครับ แล้วก็สามารถกรองดูได้ครับว่าแหล่งงบประมาณที่เป็นงบยุทธศาสตร์มีโครงการอะไรบ้างนะครับ แหล่งงบประมาณที่เป็นเงินนอกงบประมาณโครงการอะไรบ้างเฉพาะงบแผ่นดินเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ รวมเป็นเงินเท่าไหร่ในทุกโครงการครับ หรือจะทั้งหมดนะครับ จะดูประเภทนะครับ ว่าเป็น Year Plan เป็น Quick Win เป็น Flagship นะครับ ได้เลยนะครับ จะค้นหาตามชื่อโครงการใด ๆ ก็ได้นะครับ จะดูเงินว่าอยู่ในไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 ใช้ไปรวมแล้วเท่าไหร่ดูได้นะครับ ดูเฉพาะไตรมาสที่ 3 ก็ปลดตรงนี้ออก นะครับ ถ้าดูเฉพาะ ไตรมาสที่ 2 ก็ปลดไตรมาสที่ 3 ออกนะครับ ดู 1 กับ 2 ก็ติ๊ก 1 กับ 2 นะครับ ดูอะไรครับ ดู ยอดเงินนะครับ คงเหลือนะครับ ยังไม่ดูรายจ่ายเบิกจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ดูหน่วยงานครับว่าหน่วยงานที่เป็น 1 มีโครงการอะไรบ้าง หน่วยงานที่เป็น 3 มีโครงการอะไรบ้างนะครับนะ แล้วก็ดูมิติครับ มิติการศึกษามีโครงการอะไรบ้าง มิติสังคมมีโครงการอะไรบ้างแบบนี้นะครับ ก็ ในท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการตั้งค่าอย่างที่บอกไปนะครับ ตรงคอลัมน์ K กับ L แล้วก็จะมีคอลัมน์ตรงนี้ครับ ที่ไว้เซตค่านะครับ ว่าคำว่ารายการ-1จะหมายถึงอะไร รายการ-2จะหมายถึงอะไร นะครับ รายการ-5จะหมายถึงอะไรงบประมาณ-1จะหมายถึงงบอะไร นะครับ ก็ลองมาเปิดตั้งค่าตรงนี้ดูอีกทีนึงนะครับ นะไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ใต้คำบรรยายใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ วันนี้ขอยุติการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ